มาตรงนี้โรนัลโดปาดเข้ากลางเอ็มบัปเป้ยิงเรียบร้อยเลยครับ
โอ้โหนิ่งในนิ่ง
โอ้โห ช่องว่างมี
แล้วกุลิตลูกนี้กุลิตยิงยิง
ยิง คือ ที เอ็น ที เรดครับ สุดยอดครับ เยี่ยมเยี่ยม ที เอ็น ที เรดครับผม มันเกิดขึ้นแล้วครับ
เราต้องไม่เกลือ อาร์เซนอลทายาหม่อง ทำยาหม่องขายใช่ป่ะครับ <laughs> เฮ้ย โอ้โห พูดซะ เสียเชิงหมด ก็ต้องขอบคุณพี่พายุนะครับ ขอบคุณมากครับพี่ที่ไว้ใจให้มาเปิดนะ หนึ่งหมื่นบาท เราจะได้อะไรบ้าง โอ้โห หนึ่งหมื่นบาทยังไม่ได้ไอคอนเลย หนึ่งหมื่นบาทเนี่ยยังต้องไปสุ่มกล่องอีกนะ อ๋อ แต่ว่าได้กล่องสามอัน ก็ถือว่าคุ้มอยู่ ยังมีสิทธิ์ได้ไอคอนอยู่ แต่ว่าถ้าหมื่นห้าคราวนี้จะได้ไอคอนสองใบเลย อืม ก็มาถึงแรกก่อนเลย ฮึบ
A few moments later.
โอเค เราเรามีอยู่ประมาณพันสามร้อยเหรียญถูกไหม เมื่อไหร่ อี เอ เขาจะทำหน้าจอห์นเทอร์รี่ไหม ท<laughs> ำหน้าจอห์นเทอร์รี่ไหม เทอร์รี่อ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เติมไปหมื่นหนึ่งเงิน M การันตี สองพัน สองพันสี่ สองพันเจ็ด สองพันเก้า สามพัน การันตีแล้ว สามพัน เอ็ม แน่ๆครับ แล้วก็ได้กล่องมาอีกสามอัน แล้วก็มีพวกการ์ด บี เอ็ม ซี เนาะ ผมว่าเดี๋ยว เอ็ม ซี จะลงอีกถ้าแบบนี้นะ ถ้าเป็นแบบนี้เดี๋ยวเรามาดูของข้างในก่อน ต้องมาดูของพวกของข้างในก่อนครับ อันนี้คืออะไรอะ ช็อกโกแลต คืออะไร เฮ้ย ตั๋วไม่ออกมาเลยว่ามันออกยากเหรอ จุ๊บสำโรง เกือบไปแล้ว ตอนไม้สองนี่เกือบไปแล้ว จุ๊บสำโรงอ่ะ เอาหน่อย เออ มาแล้วเว้ย โอเค ได้ตั๋ว ticket มาละ คือมันเฉลี่ยออกยากไหมอ่ะ มันปรับเดทครับ เมื่อวานพี่บอลเติมหมื่นห้าได้คอนสิบสามใบ ใช่เหรอสิบสามใบเลยเหรอ นี่ใจสำหรับ sub ใช่ไหมครับเนี่ย มาดูกี่ทีเก้าสิบแปดแล้ว อ้าวว่าคนกด sub เขาก็ต้องอยากดูสิใช่ไหมล่ะ พี่ต้าเพิ่งร้อนเปิดกิจกรรมไปเมื่อกี้นี้เอง แสดงว่าวันนี้มัน rate แย่ดิที่ผายละ ผมขี้เกียจตีเลย ค่อยๆตีไปครับน้องเกมค่อยๆตีไป ก็ออกยากอยู่นะ เอาจริงๆก็ออกยากอยู่ พี่รอนพี่บอลได้โรนัลดินโญ่โอเว่นเหรอเอ้ยนี่ไงมาอีกแล้วมาอีกแล้ว ตั๋วมาอีกแล้วได้ สี่ร้อย เอ็ม ผมว่ายี่สิบคุ้มกว่าว่ะ พอมากดสิบแล้วมัน เงิน เอ็ม มันออกน้อยอ่ะเดี๋ยวดูนะ เนี่ยมันออกทีละห้าสิบอ่ะลองกดอีกทีเพราะว่ากดสิบสองครั้งเท่ากับยี่สิบครั้งหนึ่ง อุ้ยเฮ้ยได้ตั๋วสองอันเลยว่ะเฮ้ย เฮ้ย ก็มันไม่เกี่ยวอ่ะพี่ว่านะมันอยู่ที่การใช้งานจริงว่ะสำหรับพี่อ่ะตัวไหนมันดีมันก็ราคาแพงอะไรอย่างเงี้ย ตั๋วออกยากถ้าไปถ้าใช้ไปจะออกง่ายเอ้าเหรอ ถ้าใช้ต้องใช้เหรอนี่นี่ออกมาอีกแล้ว หกเจ็ดแปดร้อย เอ็ม ผมรู้มามาแล้วใช้เลยออกง่ายไปฟังช่องทีเดตมาใช่เหรอ ใช่เหรอเอาดีๆเติมไปหนึ่งร้อยได้ไอคอนเฉยก็ยินดีด้วยครับยินดีด้วย พี่จะกดยี่สิบมันคุ้มอยู่นะ อาเก้าหรือตัวสามพัน อ่ะอ่ะลองดูอ่ะ ฮึบ โอ้ โหได้บวกหกมานะน่ะสามบวกสามถึงบวกหก เอ็ม ซี ไอ้บวกสามถึงบวกหกนี่มันมันมีสิทธิ์ได้ไอ้นี่ด้วยนะแบบ พวกแบบพี่โดอะฮะ ก็บอกอะไรไม่ค่อยได้เชื่อผมหรอกเฮ้ยสามช่องแล้วว่ะเฮ้ยเอาเว้ย เราจะได้ไอคอนใบแรก <laughs> ลองกดสิบดิ กดสิบจากกี้ช็อกโกแลตมาสองอัน โอ้ เอาหน่อย ก็บอกอะไรไม่ค่อยจะเชื่อเชื่อ ไม่เชื่อน้องทีเซอร์เชื่อใครวะฮะ เอาหน่อยเว้ย อยากลอง full สเปอร์พี่ว่าจะ work ไหม work นะพี่ว่า work อยู่ครับ work อยู่ full สเปอร์อะอีริกเซนแม่งยังโหดเลย ไอคอน แล้วถ้าสมมติว่า สมมุติว่า ผมกดไปหกร้อยได้ไอคอนเช่า ไอคอนเช่าเลยครับเฮ้ยสวัสดีพี่บอยด้วยครับสวัสดีครับพี่ซื้ออาร์ไนมาสี่พันพอมาเห็นราคาวันนี้เขาแทบสุดเหลือสามพันเหรอครับ เดี๋ยวมันจะลงไปอีกผมว่าจะลงอยู่ประมาณพันถึงสองพันอาร์ไนนะ อาร์ ไน เอ็ม ซี อ่ะ ผมเริ่มท้อกับบาบูไม่ต้องท้อนี่ไงได้ไอคอนแล้วเฮ้ย ได้แล้ว ได้แล้ว ไอ้ซื้อ <laughs> ถือว่า ถือว่า ถือว่าน้อยป่ะวะ โควิดหนึ่งเก้าหนึ่งอะไร เล่นมุกอะไรเอ้ยมาแล้วบวกหกก็มาโอเค มึงอย่าออกขวานะ เออ สองมาก็ยังโอเค เปิดด่าผมดิ เพื่อนบาบูติดเกี่ยวอะไรกับพี่ฮะเกี่ยวอะไรกับพี่ ฮะ นี่ถ้าเราได้ไอ้สองอันก็จะเป็นสามใบถูกไหมเฮ้ยเอาหน่อยเว้ย ไมเคิล บอกไม่มีก็จบทำหน้าเหวอทำไม โอ้ ท่องคาถา โอ้ งกอะไรวะแค่ตั๋วกูเดินไปซื้อให้ก็ได้ <laughs> เออมาแล้วเว้ยเฮ้ยเฮ้ย กูหมดไปตั้งหลายพัน <laughs> จะร้องไห้ ตั๋วมา อย่าออกขวานะขอร้องนะอย่าออกขวานะ อย่าขวานะ ไม่ได้นะ ขวาไม่ได้นะ <laughs> โบราณเขาว่าเกลียดอะไรมักจะได้แบบนั้น <laughs> มันเป็นอย่างนั้นจริงๆอะไรครับเนี่ย <laughs> อ๋อ แนะนำ อาร์ บี เอ พี หกถึงเจ็ด ครับ เมเล่เลยครับเมเล่เลย ไอคอนไม่มา ตั๋ว เฮ้ย เฮ้ย เออเอามาดิครับ เท่าไหร่วะเนี่ย หรือมันต้องกดทีละร้อยวะ อุ้ยเฮียกดผิดเฮ้ย เอา ได้ตั๋วมาสองใบ <laughs> คือผมจะกดยี่สิบ เอาก็เอา มันก็เหมือนกดทีละร้อย <laughs> กูจะร้องไห้ สองพันสอง พันห้า พันโอ้ยเงิน M แม่งเยอะว่ะเดี๋ยวก่อน พันหนึ่งพัน M สองพัน M สามพันสอง สามพันบวกกับอีกพันห้าก็ประมาณสี่พัน M โอ้ยเงินไม่ M แม่งเยอะว่ะเออว่ะเฮ้ยพี่กดร้อยทีแม่งดูคุ้มว่ะจริงว่ะ กล่องกูอยู่นี่มา ไอคอนใบนี้หนักหน่วงแน่นอนพี่ ผมจะเปิดให้ได้เดวิดเบคแฮม <laughs> เหมือนเหมือนฝันอยู่อะไมเคิลอะ มา ฮอตบวกแปดเว้ย ไปแรก อุ้ยโอ้โหโอเคอยู่โอเคอยู่ เอ็ม ซี ดับดับเจ็ดโอเคอยู่ แนะนำแบ็คขวา ไอ พี ไม่เกินสิบสองหน่อย เอ็มบาบูก็ได้ครับ เอ็มบาบูสิบเก้า เอ ตังพี่หายไปไหนหมดอันนี้ไม่ใช่ไอดีพี่ครับอันนี้ไอดีพี่พายุครับผมไอดีหลักก็หายไปเพราะว่าตีมาโก้ร้อยกับยูเซไปไงแตกหมดเลยสวัสดีครับโฟนสวัสดีครับ เอาหน่อยเว้ย ฮอตบวกแปด เออรับยี่สิบก็ยังโอเคมึงอย่าโผล่มาเป็นร้อยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> อย่างน้อยกูก็มีแววได้หมื่น M วะ <laughs> แต่อยากได้ฮอตบวกแปดอ่ะขอฮอตบวกแปดเธอ ฮอตบวกแปด ฮอต สระอีเว้ย เออ จี อาร์ บวก top ร้อยก็โอเค โอเค โอเคอยู่ จี อาร์ บวกแปดได้อยู่ได้อยู่ ดีกว่าแม่งออกมา top ร้อยอ่ะ <laughs> top ร้อยแบบ top ร้อยบวกห้า เอ็ม ซี อย่างเงี้ย เรามีอยู่ประมาณ สามพัน เอ็ม นะครับ สามพัน เอ็ม นะ ปลอบใจเหรอ ปลอบใจอะไรวะ เอ็งเอาปะล่ะ เอ็งไปเอา top ร้อยปะล่ะ <laughs> โอ้โห ปลอบใจเฉย สองหมื่นหกว่ะ คุ้มไหมวะเนี่ย เราต้องไปวัดที่การ์ดอีกใช่ไหมเอา ตอนนี้เก่งครับ เก่งเก่ง แต่ผมอยากติดเอ มีมาเรีย โอ้โห อะไรหมื่น เอ็ม ละ เชี่ยเอ้ย แววกูมาแล้ว อารัน อารันคือตัวอะไรครับ <laughs> อารัน ไป <laughs> เฮ้ยมึงหน่วงอะไรวะเนี่ย วิกาก้าว่ะใช่ปะวะ เฮ้ย โอ้ เก้าพัน เอ็ม คุ้มไหมวะ ครับยี่สิบ คุ้มสิ เฮ้ย คัดใหม่เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน
A few moments later.
จันไว้ตอนเล็กกับด็อกบาร์ เออ ดูแล้ว เดี๋ยวพี่ได้ด็อกบาร์บวกสองเลยโอเคปะ เกทับ เกทับ มา มา ถ้าจะชอบเตะของได้บวก <laughs> มันบูลลี่เกินว่ะ ฮะ อีบาว่ะ เท่าไหร่วะ เออ สองหมื่น เอ็ม ว่ะ ถือว่าดีอยู่ ถือว่าดีอยู่ โอเค เขาโอเค ถือว่าโอเคอยู่ โอเคอยู่ โอเคอยู่ เอาฮอตเหรอ งั้นถ้าเอาฮอตผมเอา จี อาร์ ก่อน What? What the fuck? <laughs> มา กูเอา จี อาร์ ก่อน <laughs> แกงเล่นแหละพี่แกงเล่น พี่แกงเล่น พี่แกงเล่น อ่า แกงเล่น แกงเล่นแหละนิดหน่อย นิดหน่อย <laughs> คัดก่อนนะพี่ พี่แซวเล่น พี่แซวเล่น มา ป้ายดำ เลขหนึ่ง ฮึบ หุย วีฮอตว่ะ เฮ้ยสี่ สเปน มึงใครเนี่ย หุย กูควรจะดีใจอยู่เนี่ย โอ้ คือผมควรจะดีใจหรือว่าเสียใจดีวะเนี่ยอะ แม่ง โอ้ my god อะไรครับเนี่ย เอาละ ถึงช่วงเวลาไคลแม็กซ์ของเราละ กายาเหล็ก มา คัดยังไงเลยทีนี้กู
A few moments later.
หาข้อแค่ตัวเฉย ร้อนเลยว่ะโอเคแหละผมว่าได้อยู่ three two นี่สูตรงงนะสิ <laughs> สูตรงงแล้วสิมึง <laughs> รอป้ายดำก่อนรอป้ายดำก่อน <laughs> สูตรสูตร ไปเลขหนึ่งปอกบา วิ่งมา วิทรงดีอยู่ ใครวะ
โอ้ย เจ็บไปทั้งหัวใจ ทำไมยังทน เริ่มไม่อีกกี่หนนะคนใจร้ายเจ็บปวดไปทั้งหัวใจแทบเจียนตายขาดเธอไม่ได้
เจ็ดพันเลยนะ <laughs> อะไรวะเนี่ย หงุดหงิดว่ะ ทรงมันดีอยู่นะทำไมมันมาเป็นอย่างนี้อ่ะโอ้โหผมจะร้องไห้ว่ะทุกคน ตอนแรกเราได้มาเท่าไหร่นะหกหมื่นสามใช่ไหม หกหมื่นเก้า ตะกี้ได้อีกเท่าไหร่นะ จี อาร์ บวกแปดกูอยู่ไหนวะหกหมื่นเก้าเจ็ดหมื่นกว่าละโอ้คือคุ้มละง่ายๆคือคุ้มละ เจ็ดหมื่นกว่ากว่าโอ้โหเจ็ดหมื่นกว่า เอ็ม อะครับ <laughs> ลินเนกงลินเนเกอร์อะไรวะฮะ อ่ะหมื่น เอ็ม หมื่น เอ็ม ผมขอหมื่น เอ็ม การนี้เราต้องได้หมื่น เอ็ม ขึ้น เอ็ดเวิร์ด มา มันระยำเลย
โอ้ย เจ็บไปทั้งหัวใจทำไมยังทน เริ่มไม่อีกกี่หนนะคนใจร้ายเจ็บปวดไปทั้งหัวใจแทบเจียนตายขาดเธอไม่ได้ เพราะฉันนั้นหลงใจ
ตายแล้วเนี่ย อะไรครับเนี่ย จะร้องไห้ว่ะ
Alone inside a crowd, 'cause I can't see you anywhere. 'Cause I don't wanna know, I swear I should go, no, I don't wanna let you down. You just wanna know how far I will go, 'cause you know I will stay around. So let me know, let me know where to go. So let me know, let me know where to go. I wanna find you.